สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ โครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ที่บรรจุในการแถลงนโยบาย มีการเตรียมแถลงนโยบายรัฐสภาในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายน โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้เสนอญัตติต่อที่ประชุม ทั้งนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าไทม์ไลน์เงินดิจิตอลวอลเล็ตยังคงยึดตามไทม์ไลน์เดิม จะปิดรับลงทะเบียนกลุ่มสมาร์ทโฟนวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเปิดลงทะเบียนในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน สำหรับกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านคนเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สิบสามจุดห้า ล้านราย กลุ่มคนพิการ หนึ่ง ล้านรายนั้น ล่าสุดนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาโพสต์ประกาศเตือนพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนพิการว่าอย่าลืมไปต่ออายุเพื่อจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ในการรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมยังได้แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารที่ต้องเตรียม ระบุว่าดิจิตอลวอลเล็ตกำลังเดินต่อฝากย้ำกันอีกครั้งสำหรับพี่น้องคนพิการ อย่าลืมต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการตรวจสอบบัญชีธนาคารเพื่อรับเบี้ย ผมสรุปข้อมูลแบบเข้าใจง่ายๆ เอกสารที่ต้องเตรียมสำหรับการต่ออายุบัตรคนพิการบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารรับรองความพิการบัตรประจำตัวคนพิการใบเดิมหนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อสกุล เอกสารผู้ดูแลที่ต้องเตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล บัตรคนพิการต่อล่วงหน้าได้ สามสิบ วันก่อนหมดอายุหากพบปัญหาหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรประจำตัวคนพิการสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด หรือสายด่วนพม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ บริการ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนหน้านี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ชี้แจงตอนที่ประชุมวุฒิสภาในการประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเกี่ยวกับโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตรัฐบาลได้เตรียมกรอบงบประมาณสำหรับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตไว้ที่ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งงบประมาณที่ยังขาดรัฐบาลใช้การบริหารจัดการจัดหางบประมาณในส่วนที่สามารถทำได้เช่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ออกกฎหมายงบประมาณรายจ่ายเพิ่ม หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท รวมถึงยังมีงบประมาณส่วนอื่นอีกกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท เพื่อนำมาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในช่วงปลายเดือนกันยายน และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีการบริหารจัดการงบประมาณ นายจุลพันธ์บอกว่ารัฐบาลได้มีการปรับเปลี่ยนโครงการภายหลังการปิดลงทะเบียนที่รัฐบาลจะทราบจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งหมดโดยหักลบกลุ่มผู้เปราะบาง ซึ่งจะทราบจำนวนผู้ขอใช้สิทธิ์ที่ชัดเจนและรัฐบาลก็จะบริหารจัดการโดยใช้งบประมาณที่มีอยู่และใช้การบริหารจัดการงบประมาณบางส่วนซึ่งจากจำนวนผู้ลงทะเบียนขณะนี้ สามสิบสอง ล้านคนยังไม่หักกลุ่มเปราะบางออก ก็ยังอยู่ในวิสัยที่รัฐบาลสามารถบริหารจัดการได้สำหรับกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านรายมีกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนจน สิบสามจุดห้า ล้านรายกลุ่มผู้ถือบัตรคนพิการ หนึ่ง ล้านรายเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกถึงการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่ สอง และ สาม ยังมีข้อห่วงใยในงบประมาณของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตว่าทางรัฐบาลรับฟังและนายกรัฐมนตรีคงจะพิจารณาปรับให้มีความปลอดภัยมากขึ้นซึ่งมีข้อห่วงใยจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและประชาชนรวมถึงฝ่ายค้านในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตในบางจุดเพื่อให้เกิดประโยชน์โดยเร็วในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อพี่น้องประชาชนได้จับจ่ายโดยเร็วและมีเม็ดเงินลงทุนโดยเร็วเราก็รับฟัง จึงเป็นไปได้ที่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในบางส่วนอาจจ่ายเป็นเงินสดสุดท้ายจะเป็นในรูปแบบใดบ้างขอให้เป็นไปในการพิจารณาร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลที่จะต้องมีการพูดคุยร่วมกัน ซึ่งเมื่อวันที่ สาม กันยายนเพิ่งได้รับหนังสือจากทางพรรคภูมิใจไทยในเรื่องแนวนโยบายซึ่งจะต้องนำทั้งหมดมารวมกันเพื่อให้เกิดเป็นแนวนโยบายแห่งรัฐที่ทุกคนยอมรับได้ ส่วนที่มีการลงทะเบียนกันไว้นายจุลพันธ์ยืนยันว่ายังคงเดินหน้าต่อเพราะไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโครงการที่เป็นลักษณะของดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งต้องดูในรายละเอียดและการทำโครงการนี้มีอีกหนึ่งวัตถุประสงค์ คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจดิจิตอลให้กับประเทศไทยดังนั้นจึงไม่อาจละเลยได้แต่รูปแบบจะเปลี่ยนไปอย่างไรเพื่อให้บรรลุทั้งสองวัตถุประสงค์ในระดับที่น่าพึงพอใจเป็นยอมรับได้จึงจะเป็นคำตอบ ส่วนการปรับปรุงรูปแบบโครงการจะส่งผลให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจหรือไม่นายจุลพันธ์บอกว่าแน่นอนเพราะการปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามมีทั้งข้อบวกและข้อลบในตัวของมันเองดังนั้นจะต้องหาจุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุดเพื่อให้โครงการเดินหน้าได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่วางไว้ตั้งแต่ต้นทั้งเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจและเรื่องการสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจดิจิตอลโดยต้องดูว่าทำอย่างไรให้ได้ทุกอย่างในระดับที่ยอมรับได้ซึ่งจะต้องหาจุดให้มีความเหมาะสม ส่วนกรณีที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีภาพของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสสพะเยาพรรคพลังประชารัฐและสสในกลุ่มมานั่งอยู่ในฝั่งป้ายพรรคเพื่อไทยถือเป็นสัญญาณอะไรหรือไม่นายจุลพันธ์บอกว่าในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรใครอยากนั่งตรงไหนไม่เคยมีการห้ามจะนั่งข้างซ้ายข้างขวาหรือนั่งคุยกันถือเป็นเรื่องปกติแม้จะมีป้ายวางอยู่แต่เวลาลงมติก็อยู่ในโซนนั้นแต่ในทางปฏิบัติจริงก็มีการเดินไปพูดคุยกันตามปกติส่วนจะเป็นสัญญาณอะไรนั้นไม่คิดมากเพราะเป็นการทักทายกันสวัสดีกันเฉยๆ